มาครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ โอ้ นก วันนี้เราอยู่ที่บ้านวังสะแบงใต้ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้มากับช่างน้อยคนเดิม
สวัสดีครับ
มาสองคนครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งกล้องวงจรปิด วันนี้เราอยู่ที่บ้านวังสะแบงใต้ วันนี้สิมาติดกล้องให้น้อง น้องนาวิน น้องนาวินพาแซ่บ ยูทูบเบอร์ และก็ยูทูบเบอร์อินฟลู เพิ่นเฮ็ด พอดีเพิ่นเฮ็ดบ้านอยู่ทุ่งนา สร้างบ้านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ้าน บ้านหลังใหม่ของน้องนาวินนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบ้านน้องนาวินกันนะครับ มาทำการติดกล้องวงจรจำนวนหกตัว เดี๋ยวไปเบิ่งบ้าน เนี่ย บรรยากาศรอบๆ ข้าง อันนี้ก็มา 1 กิโลแล้ว เดี๋ยวกลับกล้องมากันนะ โอเค บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา แม่นบ่ละน้อย
หลุมบักใหญ่
โอ้ หลุม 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 เสาไฟ ถนนมันห่างออกมาจากหมู่บ้านก็ประมาณร่วม 2 กิโลนี่แหละมั้ง เนี่ยแต่ก็ยังดีมีแนวเสาไฟมาอยู่ เสาไฟ แต่ว่าสายอินเทอร์เน็ตไม่มีว่าซั่นว่า ใส่เสาไฟเสาสุดท้าย นี่ครับ เสาไฟก็มาอยู่
สุดแล้วนี่ เสา สุดแล้ว เสาไฟสุดต้นสุดท้ายนี่
เนี่ย
อันนั้นก็เป็นเสาของเราเอง
เออ อันนี้เสาไฟเสาสุดท้าย อันนี้เห็นบ่ มันก็เดินไฟ
ข้างใน
พุ่น โอ้
โอ้ ใหญ่อลังการครับ
เนี่ย พาทุกคนไปชมกัน
นั่นครับ หลังคาแดงๆ ครับ บ้านของนาวิน
เสาไฟเฮ็ดเอง โอ้ เฮ็ดมาตรฐานมา
แน่นอน แน่นอน สวยสวย
ไปดูพร้อมกัน
เขาก็เรียกว่าช่างได้มาตรฐานอย่างงี้
เขาบ่ได้ดึงตึงคือเฮานี่หว่า เฮาดึงตึงเป๊ะเลย
โอ้ย บ่ บ่ คุณจะตามแนวที่นี่แม่นครับ ให้ยนต์ท้องช้าง
มันสิล่มเบิดเลยเนาะ
แต่ถ้าเกิดว่าข้ามของหาถนนเนี่ย
เนาะ
นิดนึง
เฮาดึงตึงเป๊ะเลย
ตกตรงตึงเนี่ย บ่ตึงบ่ได้เนี่ย
เดี๋ยวพาทุกคนไปชมกัน เห็นว่า โอ้
สวย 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 สวย
นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาชมบ้านน้องนาวิน อันนี้เพิ่นกำลังสร้างอยู่ครับ สร้างบ่ได้แล้ว ไอ้ตัวบ้านน่ะสร้างเสร็จแล้วเพิ่นนะ อันนี้กำลังทำโรงรถ โอ้ งาม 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 มา เดี๋ยวไปชมกัน ทางเข้าบ้านก็จะประมาณนี้นะ สวยงามอยู่เด้พุ่นนะ สีกับสี อันหยังกันล่ะ สีเข้ากันอยู่นะ
ขึ้นเฉียงเด้อครับ ขึ้นเฉียงเด้อ เฉียงเด้อ ขึ้น
เออ เบอร์ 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 โอ้ ไอ้เจ้า อะไรนะเนี่ยนะ อ้าว มีทะพุ่นนะ นี่เลย เจอแล้ว มาถึงที่หมายครับผม